2 1
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่สถานที่ออกกำลังกายที่หนึ่งนะครับในมมสนะครับหรือว่ามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณคลองถมนะครับ จะพามาชมบรรยากาศ training ที่ใหม่นะครับของเรานะครับ โดยเราจะมี personal trainer นะครับคอยดูแลท่านนะครับ ในส่วนคนที่มีปัญหาต่างๆ ว่าจะเป็นใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกินนะครับ อยากหุ่น firm นะครับ ป้องกันการบาดเจ็บหรือว่าฟื้นฟูแล้วก็เพิ่มสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เรามาดูสถานที่คร่าวๆกันก่อนนะครับ แล้วก็บรรยากาศข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ training นะครับ ค่อนข้างอุปกรณ์ก็ถือว่าสามารถเล่นได้นะครับ ครบเลยนะครับ เป็น private training กันก่อนนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวบรรยากาศข้างนอก ซึ่งเป็น signature ของเราเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆครับ บรรยากาศดีมากๆ อยู่ข้างบนที่สูงนะครับ แล้วก็ฝุ่นน้อยนะครับ รับชมบรรยากาศได้ทั่วแบบ 360 องศานะครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ นี่ก็จะเป็นภายด้านนอกยิมนะครับอันนั้นเป็นข้างในยิมแต่ก็เสียวๆอยู่นะครับ <laughs> ว้าว บรรยากาศดีมากครับ ระวังโทรศัพท์ด้วยมาเดี๋ยวเราก็ในอนาคตเราจะมีทั้งพวกคลาสโยคะ แล้วก็คลาสมวย แล้วก็คลาสฟรีสไตล์คลาสที่จะนำพาความสนุกสนานมาให้กับลูกค้าของเรานะครับ ในมอเร็วๆนี้นะครับมมสเจอกันนะครับ กับพี่เจมส์กับทีมงาน J Fitness นะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ